สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านพี่อ้อย นี่เมนูหน้าร้านนะครับ อันนี้ พี่อ้อยทำเสร็จแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเนสกาแฟนะครับ เนสกาแฟ แล้วก็มีเมนูให้อ่านด้วยนะครับ ลูกค้าคนใหม่ๆจะได้รู้ว่า ร้านพี่อ้อยมีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่ราคา บอกด้วย ครับ ปีโป้นะครับ น้ำติ่งฟงโซดาต่างๆนะครับ แล้วก็วัตถุดิบเครื่องปรุงนะครับ ด้านบนก็เหมือนเดิมครับ มีโถชาเขียว ชาเย็นแล้วก็ซอส วานิลาอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ซอสช็อกโกแลต นี่ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งของ Food Panda ด้วยนะครับ สั่งผ่านแอปได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่อ้อยไปส่งกาแฟอยู่นะครับ อันนี้พี่อ้อยก็จะ ทำไป หลายเมนูแล้วนะครับ สภาพโต๊ะก็จะ รกๆนิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ลูกค้าโทรสั่งไว้นะครับ แบบแยกน้ำเป็นชาเย็น
โอเค
ดูสีชาเย็นก็จะ สวยมากเลยนะครับ น่ากินมากนะครับ เป็นสูตรที่พี่อ้อยผสมขึ้นเองนะครับ ชาเย็นนะครับที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับลูกค้ามารับแล้ว
มามารับแล้ว
อันนี้ทำเป็นแก้วเดียวเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้าเอาน้ำน้ำแข็งหนึ่งแก้ว
เอาน้ำแก้วเดียวนะ
คือหมดก็เทค่ะพี่ป้า
<laughs> เอาแสดงว่ากินเยอะนะ
สำรอง ได้ อร่อยค่ะ
<laughs> ครับ เนสกาแฟ
เนสกาแฟเย็นกับชาเขียวเย็นแยกน้ำ
สองเมนูนะ Coffee Mate นะครับ ฝาสีขาวนี่เป็น Coffee Mate แล้วก็ฝาสีน้ำตาลเป็นน้ำ
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ
ตามสีเลยค่ะ
นมข้น นี่พี่อ้อย กรองให้เลยนะครับ ใหม่ๆเลยชาเขียว หอมหอมเลยนะเนี่ย
หอมมาก
อากาศตอนเช้าเย็น หนาวหนาวเย็นๆเลยครับ
ไปค่ะเดี๋ยวนี้ มารับแล้ว
แยก น้ำนะครับ
คนละคน เอากาแฟ เอา เหมือนเดิมนะคะลาเต้
อืมลมหนาว เช้าเช้า
ต่อไปเราไปทำลาเต้เย็นนะคะ
เสร็จแล้วเรารอลูกค้ามารับนะครับ แล้วก็จะ ตักน้ำแข็งใส่แก้วไว้นะ เอ้า
ต่อไปเป็นโอเลี้ยงนะคะ สี่สิบห้าบาท จ้า
คืออะไร มา เราเอง
จ้า
แบบ ของของคือคนแบบ โอ้ตัวนี้แหละ
สี่สิบห้าเป็นห้าสิบห้าบาทค่ะ
ลองก่อน ไอ้ค่อยต้มเลย
สามสิบห้าบาทจ้า เรามากรองชานะคะ
นี่พี่อ้อยจะกรองชา รอลูกค้านะครับ เวลา เวลาทำเลยก็จะได้ประหยัดเวลานะครับ save เวลาให้ลูกค้าด้วย กรองไว้รอเป็นโถๆอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วเราก็จะมีเวลากรองชา มันก็จะทำให้ชาเข้มขึ้นนะคะ
เมื่อกี้ทำกี่ครั้งพี่อ้อยวนๆเลย
สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตอน
ถ้าอยากให้เข้มกว่านี้ก็ห้าหกครั้งไปเลย
ครับ แล้วก็ตอนลูกค้ามารับอีกทีก็จะกรองให้อีกรอบหนึ่งนะครับตามน้ำใส่แก้วเลย เสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปลูกค้าสั่งชาเย็นนะครับหนึ่งแก้ว พอดีเลยพี่อ้อยกรองชาไว้รอเมื่อกี้นะ
คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันของชา
<laughs> ได้ครับ นี่หลายคนสอบถามมาเยอะนะครับว่าเครื่องปั่นสีดำๆที่พี่อ้อยปั่นเมื่อกี้ยี่ห้ออะไรนะครับ มันไม่มียี่ห้อนะครับ แล้วก็พี่อ้อยก็
กล่องก็ทิ้งไปแล้ว
กล่องก็ทิ้งไป <laughs> แต่ใช้ดีมากๆนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ
โฟมนมแน่นมากค่ะวันนี้
อ้าวทำไมมันหยดติงๆอย่างนั้นครับ
มันแน่นเลยค่ะ วันนี้แบบว่าปั๊มโฟมแน่น แน่นอย่างนี้อยู่นานนะคะ
อ๋อ
อยู่นาน
ครับพี่อ้อย
โอวัลตินเย็น
โอวัลตินเย็นนะครับ พี่อ้อยใส่โอวัลตินไปกี่ช้อนเมื่อกี้
สี่ช้อน
สี่ช้อน กล้องมองไม่ทันนะ ไม่ไม่พวกผมนี่มองไม่ทันนะแต่กล้องนี่จะมองทัน
นับไม่ทันใช่ไหม
น่ากินมากๆนะครับโอวัลตินเย็น
ยำยี่สิบห้าบาทจ้ะ โอวัลตินแน่นๆเลย ยี่สิบห้าบาทจ้า ลูกค้าสั่งเนสกาแฟเย็นไม่น้ำตาลนะจ๊ะ ลูกค้ารักสุขภาพนะคะไม่ใส่น้ำตาล เนสกาแฟเย็นยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชาเขียวเย็นนะครับ อันนี้แก้วถัง
ไม่ค่ะแก้วปกติ
เป็นแก้วปกติแล้ว
ค่ะ แก้วทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้
เพราะว่าเห็นลูกค้าจำหน้าได้ว่าชอบกินแก้วถังนะครับ แก้วถังหมดทำปกติให้นะครับ อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ยิ่งแก้วเล็กยิ่งเข้มข้นนะยิ่งอร่อย
ก็จะราดฟองนม อืม
ชาเขียวเย็นยี่สิบห้าบาทค่ะ รวมกับขนม เป็นข้าว เนสกาแฟเย็นนะคะ วันนี้เป็นวันของ กาแฟ เป็นวันของชานะคะวันนี้ โบมากมากกับพ่อไงมัน
นะครับ เนสกาแฟเย็น ตอนยังไม่ชงมันเหมือนกาแฟโบราณสมัยก่อนเลย
ค่ะ
นมอยู่ <laughs> คนอยู่ข้างล่าง
เหมือนกาแฟร้อนใช่ไหม
อ่า สมัยก่อน
คนคนแล้วก็ชิม ใส่โฟมเข้าไป
Coffee Cha Cafe นะครับ
แก้วนี้ยี่สิบสองออนยี่สิบห้าบาทนะคะ
นี่จะเป็นเนสกาแฟร้อนนะครับ เป็นเมนูขายดีนะครับสำหรับอากาศหนาว จะมีมาเรื่อยๆนะครับกับเมนูกาแฟร้อน พี่อ้อยจะ ทำนมให้ร้อนก่อน ไม่ผ่านเครื่อง
จะได้อร่อย หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะ
ผมชอบตอนใส่ฟองนมตอนสุดท้าย เอ้ยใส่เนี่ย นมตอนสุดท้ายนะครับ น่ากินมาก
ฟองนมร้อน
ใช่ครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลย นี่โอ้โห เป็นนมเต็มแก้วสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ โกโก้แล้วก็
ปีโป้กับโอริโอค่ะ
ออปีโป้กับโอริโอปั่นนะครับ ลูกค้าแวะมาสั่งเมื่อกี้เดี๋ยวลูกค้ามาเอา
ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือว่าสายตาของท่านเฉยๆนะครับ วันนี้นะครับเราบริการให้กับท่านนะครับกระโหลกแว่นตาพร้อมเลนส์ที่มีคุณภาพนะครับเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ฟรีนะครับวันนี้นะครับทางศูนย์แว่นตา
เป็นสูตรเดียวกันใช่ไหมครับนี่สองแก้วนะ
ค่ะ สูตรเดียวกันเลย
ต่างแค่ใส่โอริโอแล้วก็ปีโป้นะครับ
ใช่แล้ว
นมจืด หนึ่งเป๊กครึ่งเป๊ก
ครึ่งแป๊ก
นี่ครับเมนูปั่นสังเกตดูพี่อ้อยจะเทน้ำลงก่อนนะครับแล้วก็ ใส่น้ำแข็งตามนะครับ ก็จะช่วยเรื่องดูแลเครื่องด้วยนะครับ เครื่องจะได้ไม่ฝืนปั่น ปั่นจนให้น้ำแข็งละมุนเลยนะครับกินง่ายๆ แล้วก็ใส่ปีโป้สี่ชิ้นนะครับอย่างละสี อย่าเอาสีซ้ำกันนะครับ
สีที่ซ้ำเลย
จะได้ทำออกมาสวยๆคือเราต้องเอาอย่างละสีสีที่สดๆนะครับ
สองครั้งพอค่ะ สองปื๊ด
นี่คือเมนูขายดีของ พี่อ้อยอีกเมนูนะครับ นมสดปีโป้ปั่นนะครับ กินเล่นกินยามว่างกินแทนของหวานนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ โอ้ดูสี อืม น่าอร่อยมากเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น
โอริโอ
โอริโอนะครับ พี่ว่าจะเทน้ำลงไปก่อนนะครับ อ๋อมี ใส่ซอสช็อกโกแลตด้วยนะครับ
เพิ่มความน่ากินค่ะ
โอริโอนี้หมดนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่หนึ่งหนึ่งซองไปเลย
สองปืดเหมือนเดิมใช่ไหม
อันนี้สามนิดหน่อยค่ะ
พอใส่โอริโอเข้าไปแล้ว สักสองสามปืดนะครับ กดปั่น ถ้าเยอะกว่านี้มันจะเละมากเนาะ จะไม่มีเนื้อโอริโอให้เคี้ยวนะครับ เอาพอหยาบหยาบ นี่ โอ้โห
ค่ะ น่าอร่อยมาก
สองเมนูนี้นี่เด็ดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ปีโป้นั่นก็โอริโอ
เมนูเด็ดร้านนี้
นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามารับเนาะ
ค่ะ
เมนูปั่นอย่างนี้แก้วละกี่บาทครับพี่อ้อย
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
จึ๊บ
เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
อืม คุ้มเลยนะครับสามสิบบาทนะครับ
โอริโอปั่นปีโป้ปั่น
แก้วละสามสิบบาท โอ้ได้เยอะมาก น่าทานด้วยนะครับ
ถ้าเป็นโอริโอนมสด ถ้าเป็นนมสดโอริโอนมสดปีโป้จะเป็นแก้วละสามสิบห้านะคะ
อ๋อครับ
ยังนะจ๊ะ โอเลี้ยง เย็นเย็น
โอเลี้ยงโบราณนะ
แช่ไว้รอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำชาเขียวปั่น ทำชาเขียวปั่นนะคะ
โอ้ หอมกลิ่นกาแฟ เอ้ยหอมกลิ่นชาเขียวเลย จังหวะเทเมื่อกี้
อร่อยนะคะ ชาเขียว ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ
อากาศ
ช่วงนี้พายุเข้าเยอะนะคะ ยังไงก็สู้ๆเด้อทุกคน
อากาศ ดีอยู่นะครับ เย็นๆดี โอ้ ชาเขียวปั่นนะครับ นวลๆนะครับ โอเลี้ยงที่แช่ไว้ทำต่อนะครับ อืม
น้ำตาลเข้าไปนะคะ
เรียกอีกชื่อหนึ่งก็กาแฟดำนะครับ
อืม
โอเลี้ยง
ใช่ใช่กาแฟดำกาแฟดำโบราณ
ใช่ไหม ครับ
กาแฟดำโบราณ
สีดำปื๊ดเลย
ที่ร้านขาย ยี่สิบบาทนะคะกาแฟดำ
เสร็จแล้วนะครับ สองแก้วนี้รอลูกค้ามารับนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่
ขายรูปบ้าง